สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยจังหวัดใกล้เคียงและทั้งสื่อมวลชนที่ให้ความสำคัญในการติดตามการแถลงข่าวของศูนย์ บริหารสถานการณ์โควิดของจังหวัดเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ห่างหายไป3วันนะครับตั้งแต่วันที่9 10 และ 11 จังหวัดเลยของเราไม่มีนะครับการพบผู้ป่วยติดเชื้อแต่อย่างใดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยนะครับที่เราได้พยายามร่วมมือกันในเรื่องของการปฏิบัติมาตรการนะครับที่ทางจังหวัดนะครับได้ดำเนินการโดยคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับเราออกมาตรการต่างๆเนี่ยเพื่อที่ต้องการจะลดปัญหาเรื่องของการแพร่กระจาย
มาดูของจังหวัดเลยนะครับเรามีผู้ป่วย เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมรายใหม่เนี่ยยืนยันทั้ง 9 รายนะครับซึ่ง ในชุดนั้นเนี่ยเป็น กลุ่มผู้ป่วยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซะส่วนใหญ่ นะครับในวันที่ 9 พฤษภาคมเราไม่ได้แถลงข่าววันที่ 10 แล้วก็รวมวันนี้ด้วยเนี่ยเราไม่มี ผู้ป่วยรายใหม่ ยืนยันเพิ่มเติมนะอันนี้ก็เป็นผลงานนะครับแต่ว่าเราคงไม่ไว้ใจในสถานการณ์แบบนี้นะครับคงต้อง ตรึงสถานการณ์ต่อสักระยะหนึ่งนะครับ ผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีอยู่ 39 ราย สะสมยังเป็นตัวเลขเดิมนะครับ 77 ราย มีผู้ป่วยที่กลับบ้านไป 1 รายก็คืออยู่ที่อำเภอ ท่าลี่นะครับถ้าดูตารางในแผนภูมิก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยของเราเป็นกลุ่มที่ ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยนะครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ มีกลุ่มที่มีอาการปานกลางอยู่ประมาณ 25% นะครับก็ ไม่มีผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับส่วน เอราวัณเองก็รับผู้ป่วยจากต่างจังหวัดมาดูแลนะครับก็ทำให้มีพื้นที่สีเขียวอยู่ทั้ง2อำเภอขนาดนี้นะครับ ต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นความหนาแน่นของเตียงในส่วนต่างๆนะครับเราใช้เตียง ที่รองรับผู้ป่วยไป 22% ยังมีเตียงว่างอยู่ 77% นะครับ เราขยาย เตียงในโรงพยาบาลเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้มีเตียงรวมที่จะไว้รองรับผู้ป่วยได้ 221 เตียง นะครับก็เป็นคำตอบว่าทำไมเรายังไม่ เริ่มเปิดโรงพยาบาลสนามเหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับเพราะเรายังมี
ในช่วงแรกคือลงทะเบียนด้วยความสะดวกและเมื่อท่านมาในวันที่มีการนัดหมายเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับท่านฉีดวัคซีนแล้วจะมีทีมในเรื่องของการติดตามในเรื่องของผลอาการเพื่อจะให้คำแนะนำท่าน ท่านเชื่อมั่นเถอะครับกับทีมบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดเลยของเราเราพร้อมนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนของเราเข้าถึงในเรื่องของระบบวัคซีนผมถึงบอกว่าวันนี้ครับเรามาช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกอันหนึ่งคือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อทำให้ชีวิตของชาวเลยของเรากลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเหมือนเดิม
นะครับเราจะมีช่วงเวลาให้ท่านตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่าท่านได้คิวในการฉีดวันไหนวันที่เท่าไหร่ แต่เราไม่เน้นเฉพาะ7 กลุ่มโรคหรือผู้สูงอายุนะครับเราสำรวจทั้งหมดเลย
ไม่ใช่
นะครับ
ถ้าในระบบถ้าใน
แต่ถ้าผ่านระบบของ พี่น้องประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยต้องใช้ลักษณะแบบ manual เนี่ย สอบถามที่รพสต.ใกล้บ้านได้เลยครับเราจะมีข้อมูลย้อนกลับไปให้ครับ
อนุญาตอีกหนึ่งคำถามครับมีคำถามฝากมาคล้ายๆกันนะครับบอกว่า เข้าหมอพร้อมไม่ได้แต่ว่าสแกน QR Code ได้ ลงทะเบียนได้ครับอยากจะทราบผลครับตรวจสอบได้ที่ไหนครับ
ครับก็ ผมคิดว่ารอสัก1สัปดาห์นะครับข้อมูลเราจะ แล้วเสร็จตั้งเป้าไว้คือข้อมูลจากส่วนพื้นที่เนี่ยไม่เกิน19พฤษภาคม นำข้อมูลมาประมวลทั้งหมดนะครับได้ยอดจริงๆแล้วก็รายชื่อได้ไม่ได้อะไรยังไงใน25พฤษภาคม
ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสของคำว่าการสร้างประวัติศาสตร์ของการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ในเรื่องของการที่จะทำให้จังหวัดเลยของเรามีความมั่นคงทางด้านสุขภาพนะครับโดยยิ่งการห่างไกลจากเชื้อโควิด -19 นะครับประวัติศาสตร์ให้จังหวัดเลยของเรานะครับเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมกับการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อทำให้จังหวัดของเราเนี่ยสามารถที่จะกลับมาสู่การใช้ชีวิตที่เป็นปกติได้อย่างดีนะครับเหมือนกับ